เก้าทับเก้า เก้าทับเก้า สนุกครบรถ ทันโลกทันใจที่โมเดิร์นไนน์ทีวี เก้าทับเก้า
สนับสนุนโดย ซัมซุง ผลิตภัณฑ์สมุนไพรธรรมชาติ For Us by M Herb
ข่าวดีของผมจะได้ไปเที่ยวทะเลแล้วครับ
ข่าวดีของพี่คือ ลูกพี่เป็นเด็กดีมากเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้เวลาของ เก้าทับเก้าบอกเล่าข่าวดีแล้วครับเจอกับเราสองคนเช่นเคยนะครับผมเอนนทวัฒน์อนันต์พรจินดาครับ
เก้าทับเก้าบอกเล่าข่าวดีค่ะ และวิวพงษ์ชนกกันกับค่ะ
วันนี้มาพร้อมกับความสดใสเลยครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเองก็สามารถบอกเล่าข่าวดีของคุณมาได้ในช่องทางเดิมนะครับ เอส เอ็ม เอส ขึ้นให้แล้วนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสี่สี่ ครับบอกเล่ามานะครับว่าข่าวดีของคุณในวันนี้คืออะไรครับอย่างข่าวดีของเราในวันนี้มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับวิวมีเรื่องอะไรบ้าง
ใช่แล้วค่ะ มีทั้งเรื่องเกี่ยวกับสาวๆ แล้วก็ฮวงจุ้ยอ่าแล้วส่วนของพี่เอคะ
ครับ อืม ส่วนของผมครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำยังไงให้ลดความอ้วนแล้วก็ได้บุญด้วยอ้าวสองเด้งเลยนะ
ค่ะน่าสนใจมากค่ะ
แต่ว่าช่วงแรกช่วงนี้เริ่มจากข่าวดีก่อนเลยดีไหมจ๊ะ
ดีค่ะ
ในช่วง
บอกเล่าข่าวดีค่ะ
บอกเล่าข่าวดีครับ ช่วงบอกเล่าข่าวดีสำหรับข่าวดีของผมข่าวแรกในวันนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับซองเครื่องปรุง
สองเครื่องปรุง
อ่า
อืมแล้ว
กินได้เขามีการทำการวิจัยครับเรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับโดยสกวหรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยครับก็ได้มีการเผยแพร่ผลงานที่น่าชื่นชมของนักวิจัยไทยนะครับซองเครื่องปรุงละลายน้ำได้บริโภคได้ผลิตจากฟิล์มเจลาตินหนังปลาครับแล้วก็ยังสะดวกรวดเร็วเหมาะแก่ชีวิตที่เร่งรีบของเราโดยถุงบรรจุเครื่องปรุงจากเจลาตินนี้นะครับที่ทำจากหนังปลาเนี่ยก็สามารถละลายน้ำได้ง่ายในน้ำร้อนอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบห้า องศาเซลเซียสโดยใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง นาที ซึ่งน่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์ใหม่นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์จำพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่จำเป็นต้องใช้น้ำร้อนคือคิดง่ายๆเลย
ค่ะ
คือเทไปทั้งถุงเลยนะครับเครื่องปรุงเครื่องปรุงที่เขาใส่ใส่ซองมาเรียบร้อยนะก็ใส่ไปเลยมันก็จะปรุงเลยนะครับซองเครื่องปรุงนี้ก็สามารถรับประทานได้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมความคิดดีๆของคนไทยที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งเลยล่ะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆมากเลยค่ะ เพราะว่าอย่างวิวเนี่ยไปแข่งกีฬาเนี่ยอย่างน้อยก็คือว่าต้องมีของติดกระเป๋าไปด้วย
ครับ อ่า
ก็เลยต้องอันนี้น่าสนใจค่ะ เดี๋ยววิวต้องไปหา
ซองเครื่องปรุงนะแต่ว่าซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่าไปกินนะ
ใช่ เข้าใจ
อันนั้นกินไม่ได้นะ <laughs> เอาพาไปทำบุญกันต่อนะครับเพราะว่ามีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ครับที่ศูนย์กองทุนเผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับได้ร่วมกับศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขามีการจัดงานนะครับแถลงข่าวโครงการส่งเสริมพุทธธรรมด้วยการ์ตูนพุทธกิจ
อันนั้นคงเสียชีวิตเลยอะค่ะพี่เอ
สี่สิบห้า พรรษา โครงการนี้น่าสนใจมากนะครับวิวครับ เพราะว่าในเรื่องของการอบรมสั่งสอนธรรมะในรูปแบบเดิมๆนะครับ ก็อาจจะเข้าถึงจิตใจของเด็กได้ยาก เพราะว่าอาจจะเบื่อสักนิดนึงนะครับกับการฟังธรรมะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้ปรับธรรมะให้เป็นรูปแบบที่เขาสนใจ เขาก็จะเกิดความชอบ ความสนใจใฝ่รู้ แล้วก็สามารถซึมซับเอาสิ่งที่ดีงามเข้าไปได้ เมื่อเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่นะครับ เขาก็จะเป็นคนที่มีคุณธรรม มีจริยธรรมติดตัวไปนะครับ เสมือนกับมีภูมิคุ้มกันทางใจ ให้รอดพ้นจากกิเลสและสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ เกี่ยวกับโครงการดีๆ โครงการนี้ที่เกิดขึ้นมาพุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษา
ค่ะของวิวก็ไม่พ้นเรื่องนี้เหมือนกันเกี่ยวกับธรรมะค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาจะมีงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีค่ะในโครงการที่ว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีลือเรื่องหุ่งเฮืองเมืองธรรมนามล้ำเทียนพรรษาภูมิปัญญาชาวอุบลค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและจังหวัดอุบลราชธานีเตรียมพร้อมสำหรับงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี
ครับผม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมชื่นชมงานตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้เพื่อให้เหมาะสมกับงานประเพณีที่จัดติดต่อกันมานานเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด และเพื่อเผยแพร่ให้เป็นมิราเคิลอีสานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีร่วมกับคุ้มวัดในเมืองอุบลจัดกิจกรรมเยือนชุมชนคนทำเทียนให้กับนักท่องเที่ยวได้ร่วมสร้างสรรค์และชื่นชมความงดงามของการประดิษฐ์และตกแต่งต้นเทียนทั้งประเภทการพิมพ์การแกะสลักในคุ้มวัดต่างๆในเมืองอุบลค่ะและที่พิเศษสุดๆนะคะพี่เอสำหรับปีนี้นะคะคือการเปิดตัวที่นั่งบนอัฒจันทร์สำหรับนั่งชมขบวนแห่เทียนพรรษาให้กับนักท่องเที่ยวได้นั่งชมฟรีทุกที่นั่งส่วนบริษัททัวร์ที่มาเป็นคณะสามารถจองที่นั่งได้ฟรีที่สำนักงานจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ถือว่าเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่นะครับในช่วงเข้าพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานี
ใช่แล้วค่ะน่าดูมากๆเพราะวิวติดตามชมทุกปีเลยค่ะพี่เอ
อ้าวปีนี้ก็ต้องติดตามนะ
แน่นอนค่ะ
และที่สำคัญครับเข้าพรรษาปีนี้มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจครับที่กระทรวงสาธารณสุขก็ภูมิใจนำเสนอเลยนะ
ค่ะ
ลดอ้วนเข้าพรรษาได้บุญด้วยแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีด้วยส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ช่วงหน้ากับเก้าทับเก้า
ค่ะ บอกเล่าข่าวดีค่ะ
บอกเล่าข่าวดีช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ค่ะ
คุณรู้หรือไม่ว่า หอมหัวใหญ่มีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิด หอมหัวใหญ่มีธาตุเป็นกลาง ช่วยขับร้อน ขจัดเสมหะ ขจัดพยาธิ ถอนพิษ บำรุงโรคบิด ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด จึงเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจบกพร่อง ไขมันในเลือดสูง เพราะช่วยบำรุงพลังเลือดได้นะคะ
ช่วงหน้าเรามาร่วมกันลดความอ้วนเพื่อสร้างความดีในวันเข้าพรรษากันครับ
เก้าทับเก้า เก้าทับเก้า
ข่าวดีของผมวันนี้ขายกาแฟดีมากเลยครับ
ข่าวดีของพี่คือน้องสาวมีหลานแล้วค่ะ
กลับเข้าสู่รายการ เก้าทับเก้าบอกเล่าข่าวดีครับ
เก้าทับเก้าบอกเล่าข่าวดีค่ะ
และสำหรับในช่วงนี้ก็ใกล้เข้าพรรษาเข้ามาทุกทีแล้วนะครับวิวครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เขาก็มีโครงการดีๆด้วยที่พี่เอจะมาฝากกัน
ใช่แล้วครับ เป็นโครงการดีๆจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ โครงการรณรงค์ทำความดีเข้าพรรษา ลดน้ำหนักสร้างสุขภาพดีวิถีชีวิตไทย
อืม
มีสโลแกนประจำโครงการด้วยนะ
ค่ะว่า
ได้บุญล้นใจคนไทยลดอ้วนแน
โอ้ยอันนี้น่าส่นใจชอบ <chuckles> ค่ะ
น่าสนใจมากนะครับ ได้บุญด้วย ได้สุขภาพที่ดีด้วย และแน่นอนที่สุดครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับ จากท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์โสภณ เมฆธน อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเง่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบิวครับ
ค่ะ
ท่านปลัดครับ โครงการดีๆ โครงการนี้มีแนวคิดยังไงครับ
โครงการเข้าพรรษาลดอ้วนสร้างบุญครับ
ครับผม
ค่ะ
คือครับคนไทยอ้วนมากนะครับการที่จะลดน้ำหนักได้เนี่ยผมคิดว่าสำคัญที่สุดคือแรงจูงใจ
ค่ะ
นะครับเราก็เลยคิดว่าช่วงเข้าพรรษาสามเดือนเนี่ยมาชวนกันลดความอ้วนแล้วก็ได้บุญไปด้วยแล้วก็ได้สุขภาพด้วยนั่นคือเรื่องสำคัญแนวคิด
อืม ค่ะ แล้วจะเริ่มลดน้ำหนักตั้งแต่เดือนไหนถึงเดือนไหนคะ
คือช่วงเข้าพรรษาครับสามสิงหาคมนะครับแล้วก็ช่วงสามเดือนจนถึงออกพรรษาเลยสามสิบตุลาคม
และผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ
เรื่อง
จะต้องมีการปฏิบัติตัวยังไงบ้างครับ ตลอด สาม เดือนนี้ครับท่านครับ
คือจริงๆก็เราสมัครเข้าร่วมโครงการเป็นความตั้งใจนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวิธีการสมัครเนี่ยบางทีผมอยากให้ชวนกันทั้งองค์กรเลยบางทีอยู่ในหมู่บ้านในตำบลเนี่ยชวนกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับจะได้มีเพื่อนฝูงเราช่วยกันแล้วเราก็ลองดูซิว่าทั้งบริษัทเราเนี่ยจะลดน้ำหนักได้สักกี่ตันดีนะฮะหรืออบตได้ได้กี่ตันเพราะว่าเป้าหมายในทั่วประเทศผมอยากได้สักหนึ่งหมื่นตัน
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ตั้งเป้าหมายไหมคะว่าแต่ละคนเนี่ยที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยค่ะต้องลดน้ำหนักได้ปริมาณเท่าไหร่
คืออย่างน้อยๆหนึ่งกิโลครับ
หนึ่งกิโล
นะครับแล้วถ้าเกิดครับถ้าใครลดได้มากเนี่ยก็เกิดผลดีกับของท่านมากขึ้นนะครับแล้วเราก็ใช้วิธีง่ายๆเนี่ยครับคือสามอสองสคือคุมอาหารนะครับอย่าไปกินหวานมันเค็มนะ
อ๋อ ค่ะ
กินผักผลไม้เยอะๆนะครับแล้วออกกำลังกายเนี่ยดื่มน้ำเปล่านะครับน้ำอัดลมหรือสุรากับสูบบุหรี่ก็ต้องเลิกด้วย
คือได้ทั้งบุญได้ทั้งสุขภาพที่ดีนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ในช่วงเข้าพรรษาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ทำกิจกรรมดีๆ ในฐานะที่พวกเราเป็นพุทธศาสนิกชนด้วยนะครับ ได้สุขภาพที่ดีแล้วก็ยังได้มีโอกาสแบ่งปันสิ่งดีๆสู่สังคมอีกด้วย ท่านครับ โครงการนี้นะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าครับ ที่มีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับ
ปีนี้เป็นปีแรก
ครับ
นะครับก็อยากเชิญชวนนะครับลองเข้าไปดูที่ในเว็บไซต์นะครับ
ครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 นะครับลดอ้วนสร้างบุญ ดอท คอม หรือจะส่งไปรษณียบัตรหรือจดหมายมาสมัครที่กระทรวงสาธารณสุขก็ได้
ครับ ท้ายนี้อยากให้ท่านฝากถึงคุณผู้ชมรายการ เก้าทับเก้า บอกเล่าข่าวดีครับ ให้มาร่วมโครงการนี้กันมากๆครับ
เยอะๆ อืม
ผมอยากเชิญชวนครับนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราอ้วนเนี่ยโรคจะตามมาเยอะมากที่สำคัญคือเราต้องปรับพฤติกรรมของเราเองนะครับสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องปฏิบัติเองครับ
ต้องทำเอง ค่ะ
ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ สาม เดือนนะครับ อาจจะต้องดูแลกันไปเรื่อยๆด้วย
ค่ะ ดีกว่าค่ะ
ครับผม
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ ท่านนายแพทย์โสภณเมธทนนะครับ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ กราบขอบพระคุณครับท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีครับ
ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะวิวนะ
ค่ะ แล้วก็ช่วงหน้าจะเป็นช่วงสาวๆ
ครับ
สวยๆ ที่ชอบกันอีกแล้ว
อ่า Beauty Bible
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับฮวงจุ้ยของอาจารย์ธนากรจะมาฝากคุณผู้ชม
ครับผม นี่อาจารย์ธนากรฝากบอกมานะครับ ว่าในช่วงท้ายนี่พลาดไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้
อืม
ในบ้านของคุณ
ค่ะ
เสริมฮวงจุ้ยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามในรายการ เก้าทับเก้าบอกเล่าข่าวดีพักสักครู่ครับ
เก้าทับเก้าบอกเล่าข่าวดีค่ะ ค่ะ
ในช่วงหน้าเรื่องต้นไม้กับหลักฮวงจุ้ยเชื่อมโยงและมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ติดตามได้ฮวงจุ้ยดีๆกับอาจารย์ธนากรครับ
เก้าทับเก้า